เวทมนต์ทุกชนิดในเรื่อง Black Clover จะมีอะไรกันบ้างเราไปรับชมกันเลยสำหรับทุกคนที่ดูเรื่อง Black Clover ก็คงจะรู้กันดีใช่ไหมล่ะครับผมว่าเวทมนต์ในเรื่อง Black Clover นั้นก็มีมากมายหลายชนิด ซึ่งแต่ละชนิดเนี่ยก็แตกต่างกันไป และก็มีหลายคนเลยนะครับผมที่ไม่รู้ว่าเวทมนต์แต่ละชนิดนั้นมีอะไรกันบ้าง เพราะงั้นวันนี้ช่องของผมเนี่ยก็เลยได้ทำการรวบรวมเวทมนต์ทุกชนิดทุกรูปแบบมาไว้ในคลิปนี้แล้วล่ะครับผม ใครที่พร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลย มากันที่รูปแบบแรกครับผมสำหรับ Anti Magic หรือต่อต้านเวทมนต์ รูปแบบเวทนี้ทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถลบล้างเวทมนต์ได้ สามารถใช้เพื่อป้องกันเวทโจมตี ทำลายเวทป้องกัน และลบล้างเวทมนต์ที่วางไว้ล่วงหน้าได้ เช่น เวทคำสาปและกับดัก การที่จะใช้มันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเนี่ยจำเป็นต้องใช้เครื่องมือเฉพาะ ซึ่งถูกเก็บไว้ในกรีมัว โดยธรรมชาติแล้ว Anti Magic เนี่ยจะต่อต้านมานาและเวทมนต์ใดๆก็ตามที่เข้ามาสัมผัส เพราะงั้นเนี่ยก็มีเพียงคนที่ไม่มีพลังเวทเท่านั้นที่จะสามารถใช้มันได้ นอกจากนี้ Anti Magic เนี่ยไม่สามารถคัดลอกโดยเวทเลียนแบบ แต่จะสามารถทำให้เกิดผลซ้ำได้โดยเวทกระจก Barrier Magic รูปแบบของเวทมนต์นี้ทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถสร้างกำแพงเวทมนต์ได้ตามที่ต้องการ ผู้ใช้สามารถใช้เวทมนต์นี้ได้โดยไม่ต้องใช้กิมัวก็ได้ แต่เพื่อที่จะทำให้มันใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั้นจำเป็นที่จะต้องใช้คาถาเฉพาะซึ่งถูกเก็บไว้ในกรีมัว และถ้ามีอุปกรณ์เวทมนต์มันก็จะสร้าง barrier ที่คุ้มกันเมืองทั้งเมืองได้ แต่ต้องใช้นักเวทประมาณ 10 คน เวทสื่อสาร เวทมนต์รูปแบบนี้ช่วยให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถส่งและฉายข้อมูลการได้ยินและภาพได้ เพื่อที่จะใช้มันได้เต็มประสิทธิภาพเนี่ยจำเป็นต้องมีคาถาเฉพาะ ซึ่งถูกเก็บไว้ในกรีมัว แต่สำหรับผู้ที่ไม่สามารถใช้เวทมนต์ประเภทนี้ได้ ก็จะมีอุปกรณ์ที่ช่วยในการสื่อสารระยะไกลได้ ซึ่งเรียกว่า Communication Magic Tools เวทผสม รูปแบบของเวทมนต์นี้ช่วยให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถรวมคาถาหรือเวทมนต์ต่างๆ เข้าด้วยกัน เพื่อสร้างเป็นคาถาเดียว ที่ทรงพลังยิ่งขึ้น นักเวทที่สามารถเข้าถึงคุณสมบัติของเวทมนต์ได้หลายคนเนี่ยก็สามารถทำสิ่งนี้ได้ด้วยตัวเอง และยังมีรูปแบบที่รองลงมาก็คือ Union Magic ซึ่งจะเป็นการรวมกันของคาถาสองคาถา Creation Magic หรือสร้างรูปร่างเวทมนต์ รูปแบบของเวทมนต์นี้ทำให้ผู้ใช้สามารถสร้างรูปร่างต่างๆ ได้ ตั้งแต่สิ่งมีชีวิตไปจนถึงวัตถุ ประเภทหรือรูปร่างของสิ่งที่สามารถสร้างได้นั้นไม่มีขีดจำกัด จึงทำให้มันเนี่ยเป็นเวทมนต์ที่หลากหลายมาก ที่นักเวทเกือบทุกคนสามารถนำไปใช้เพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆ ได้ นอกจากนี้ Creation Magic ยังสามารถรวมคุณสมบัติต่างๆ เข้ากับคาถาได้ ผู้ใช้สามารถสร้าง Entity ที่มีคุณสมบัติเพิ่มเติมตามความสัมพันธ์ของธาตุ ซึ่งอาจมีตั้งแต่ชุดเกราะที่ประกอบไปด้วยคริสตัลไปจนถึงเหยี่ยวที่ทำจากกระแสลม แม้จะดูเหมือนว่า Creation Magic อนุญาตให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถสร้างวัตถุจากความว่างเปล่าได้ แต่วัตถุเหล่านั้นเนี่ยก็ประกอบไปด้วยมานาของผู้ใช้ทั้งหมด ดังนั้นเนี่ยพวกมันก็สามารถที่จะหายไปในอากาศได้เมื่อพวกมันถูกทำให้ไร้ผลได้โดย Anti Magic หรือจะเกิดขึ้นเมื่อผู้ร่ายเนี่ยหมดสติ เวทมนต์คำสาป รูปแบบของเวทมนต์นี้ช่วยให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถใส่เอฟเฟกต์ด้านลบเพิ่มเติมลงในคาถาได้ ผลกระทบมีตั้งแต่ประสาทสัมผัสที่ล้าลง ไปจนถึงความเจ็บป่วยที่ทำให้ร่างกายทรุดโทรมและแม้แต่ความตาย ผู้ใช้สามารถใช้เวทมนต์นี้ได้โดยไม่ต้องใช้กรีมัว แต่ยังไงก็ตาม เพื่อที่จะใช้มันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพจำเป็นต้องใช้คาถาเฉพาะ ซึ่งถูกเก็บไว้ในกรีมัว เวทคำสาปทั้งหมดมาจากพลังของเมกีคูล่าและครอบครัวของอาคริปป้า ศึกษาคำสาปมาเป็นเวลาหลายร้อยปี และมีชื่อเสียงในด้านเวทมนต์คำสาป เวทมนต์ต้องห้าม เวทมนต์ต้องห้ามเนี่ยใช้มานาเชิงลบ ซึ่งมานาเชิงลบเนี่ยก็มาจากยมโลก ซึ่งคาถาเหล่านี้เนี่ยจะมีพลังมากกว่าคาถาปกติ และไม่สนใจขีดจำกัดของเวทมนต์ทั่วไป ตัวอย่างเช่น เวทมนต์การรักษาเนี่ยไม่สามารถสร้างแขนขาที่หายไปได้ ในขณะที่เวทมนต์ต้องห้ามสามารถสร้างส่วนของร่างกายทั้งหมดขึ้นมาใหม่ได้ เวทมนต์ต้องห้ามยังสามารถเปลี่ยนแปลงวิญญาณและเวทมนต์ของผู้ใช้ และเหยื่อได้อย่างถาวร การเปลี่ยนเป็นปีศาจของลิชเนี่ยซึ่งเป็นระดับสูงสุดของเวทมนต์ต้องห้ามทำให้จิตใจวิญญาณของเขาสั่นคลอน ดังนั้นเขาจึงไม่ได้รับการปลุกให้ตื่นขึ้นอย่างเต็มที่จากเวทมนต์แห่งการกลับมาเกิด และมันก็ทำให้เวทมนต์ของเขาเนี่ยหายไปด้วย Healing Magic หรือเวทมนต์แห่งการรักษา รูปแบบของเวทมนต์นี้ช่วยให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถร่ายมานาและใช้เพื่อรักษาตนเองหรือผู้อื่นได้ ศักยภาพทั้งหมดของ Healing Magic ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักนัก เพราะคาถาระดับสูงเนี่ยจะแสดงให้เห็นว่าสามารถปิดและรักษาบาดแผลที่สำคัญได้ เช่น บาดแผลที่เกิดจากการถูกแทง แต่การสร้างแขนขาที่หายไปใหม่นั้นเกินความสามารถของเวทมนต์รักษาทั่วไป แต่การเชื่อมต่อแขนขาที่ขาดหายไปนั้น เป็นไปได้สำหรับนักเวทที่มีทักษะ และในอาณาจักรโคเวอร์นั้นสามารถเข้าถึงเครื่องมือเวทมนต์ได้ เช่น อีเลียสบูทที่สามารถร่ายเวทมนต์รักษาอันทรงพลังให้พวกที่ต้องการได้ในทันที เวทมนต์กลับชาติมาเกิด รูปแบบเวทมนต์ต้องห้ามนี้ช่วยให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถชุบชีวิตวิญญาณของคนตายภายในร่างของคนเป็นได้ เวทมนต์นี้ต้องใช้มานาจำนวนมากและการเสียสละ จะสังเกตง่ายเมื่อเวทมนต์นี้ใช้ได้ผลก็จะมีรอยสักสีแดงปรากฏขึ้นบนใบหน้าของผู้ที่ถูกครอบงำ วิญญาณที่กลับชาติมาเกิดจะถูกครอบงำด้วยจิตใจที่ชั่วร้ายซึ่งจะขยายอารมณ์ด้านลบ เช่น ความเกลียดชังและความสิ้นหวัง ถ้าเกิดกับเอลฟ์สิ่งนี้จะเพิ่มโอกาสที่พวกเขาจะกลายเป็น Dark Elf เสริมพลังเวท เวทมนต์รูปแบบนี้ช่วยให้ผู้ใช้เนี่ยเพิ่มความสามารถทางกายภาพได้ เช่น ความแข็งแกร่งและความเร็ว เพื่อที่จะใช้มันได้เต็มประสิทธิภาพจำเป็นต้องมีคาถาเฉพาะซึ่งถูกเก็บไว้ในกรีมัว เวทมนต์นี้ยังสามารถใช้เพื่อเพิ่มความสามารถของเพื่อนได้อีกด้วย เวทมนต์ยับยั้งหรือพันธนาการ เวทมนต์รูปแบบนี้ทำให้ผู้ใช้สามารถผูกมัดและจำกัดการเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้ได้ นอกจากนี้เวทมนต์นี้ยังหยุดความสามารถของเป้าหมายในการใช้เวทมนต์ได้ แต่มันไม่สามารถใช้กับเครื่องมือเวทมนต์ได้ ผนึกเวท รูปแบบของเวทมนต์นี้ทำให้ผู้ใช้สามารถวางผนึกเวทมนต์ลงบนเป้าหมายได้ และการผนึกก็สามารถทำได้หลายวิธีมาก การผนึกนั้นสามารถถูกทำลายได้โดย Anti-Magic และบางอันก็สามารถถูกยกเลิกได้โดยผู้ที่ถูกผนึกอยู่ เวทพูด เวทมนต์พูดเป็นเวทมนต์ที่หายากซึ่งจะให้ผู้ใช้เนี่ยเรียกวิญญาณธาตุเพื่อให้ออกมาช่วยเหลือได้ วิญญาณเหล่านี้จะผูกมัดและรับใช้นักเวทแต่ละคนที่มีคุณลักษณะทางเวทมนต์เหมือนกันกับตัวเอง วิญญาณแต่ละดวงมีพลังเวทมนต์มหาศาลและสามารถเพิ่มพลังเวทและคาถาให้แรงขึ้นไปอีกหลายเท่าตัว และจะทำให้เวทมนต์นี้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นไปอีกจำเป็นต้องใช้คาถาเฉพาะซึ่งถูกเก็บไว้ในกรีมัว เวทมนต์แปลงร่าง เวทมนต์รูปแบบนี้ทำให้ผู้ใช้สามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์ของตัวเองเป็นบุคคลอื่นได้ทุกวัยทุกประเภทของร่างกาย และเพศใดก็ได้ตามที่ต้องการ บางคนสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นวัตถุได้ และมีบางคนเนี่ยที่สามารถเปลี่ยนวัตถุที่ไม่ใช่ตัวเองเป็นรูปแบบอื่นได้ เวทกับดัก รูปแบบของเวทมนต์นี้ทำให้ผู้ใช้สามารถสร้างและวางกับดักเวทมนต์ได้ ผู้ใช้เนี่ยจะวาดวงกลมเวทมนต์และทำการเทมานาลงไป และวางไว้ในเส้นทางของบุคคลหรือวัตถุ ยิ่งกับดักซับซ้อนมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งใช้เวลานานในการวาด ในลักษณะที่คล้ายกันกับดักที่ทรงพลัง ก็ต้องการมานาที่มากขึ้น ส่วนใหญ่มักจะวางไว้บนพื้นผิวเช่น พื้นและผนัง แต่ก็สามารถวางไว้กลางอากาศได้เช่นกัน เวทมนต์รวมร่างกับปีศาจ ซึ่งคนที่มีปีศาจเนี่ยจะถูกเรียกว่า host host ที่ใช้พลังเต็มที่ของพลังปีศาจและหลอมรวมปีศาจเข้าไปในร่างกายทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถควบคุมพลังของปีศาจและเพิ่มพลังเวทมนต์และความสามารถของตนเองอย่างมาก และ host ตอนรวมร่างจะมีลักษณะทางกายภาพของปีศาจเช่น เขา หาง และรูม่านตาที่กรีดรวมทั้งถูกพลังปีศาจครอบงำ เวทมนต์ที่ทำให้อ่อนแอลง รูปแบบของเวทมนต์นี้ช่วยให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถลดความสามารถทางกายภาพและผลของเวทมนต์ของฝ่ายตรงข้ามได้ เพื่อที่จะสามารถใช้มันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพจำเป็นต้องมีคาถาเฉพาะซึ่งถูกเก็บไว้ในกรีมัว ก็เป็นยังไงกันบ้างแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้โอ้โหสำหรับคลิปนี้ก็หายกันไปนานมากเลยนะครับผมเพราะว่าผมยุ่งกับเรื่องทางบ้านอยู่นะฮะเลยไม่ค่อยได้ทำคลิปนะพอมีเวลาเนี่ยก็รีบมาทำคลิปให้เลยนะครับผมก็ขออภัยในความไม่สะดวกณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ